พรุ่งนี้ Monster Hunter Wilds จะเปิดให้เล่น Beta Test รอบที่ 2 กันแล้วนะครับ เตรียมตัวกันยังเอ่ย โดยครั้งเนี่ย ดูเขาจะมีอะไรให้เล่นเพิ่มมาอีกนิดนึงนะ และ Beta test ครั้งนี้มีให้เล่นถึง 2 รอบด้วยกันเลยนะ คือวันที่ 7 ถึงวันที่ 10 กุมภาและ 14 ถึง 17 กุมภาเวลาเล่นก็คือตอน 10 โมงเช้านั่นแหละ ครั้งนี้เป็นถึง 2 รอบเลยนะ รู้สึกเสียดายนิดๆนะสำหรับตัวผม เพราะว่าคงไม่ได้เล่นในรอบแรกของเขาครับ ยังไงฝากทุกคนทดสอบกันก่อนนะครับ และของรางวัลสำหรับคนที่เข้าทดสอบ Beta test ครั้งนี้ก็คือ pendant รูปแมวก็จะเหมือนรอบที่แล้วนะครับ รวมไปถึงโบนัส item pack ที่น่าจะมีประโยชน์ตอนต้นเกมเลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ อย่าลืมไปทดสอบกันล่ะ และทางผู้พัฒนาก็ได้เพิ่ม monster ให้เราล่าอีก 2 ตัวด้วยกันนะครับ ตัวแรกก็คือใจสล็อตแค่ได้ยินชื่อก็หงุดหงิดแล้ว และส่วนอีกตัวที่มีคนเดาๆกันไว้น่าจะเป็นนูอูด้าหรือบอสปลาหมึกนั่นเองครับ อดใจรออีกนิดนึงนะ พรุ่งนี้ก็ได้รู้แล้ว ส่วนการทดสอบครั้งนี้ก็จะเหมือนเดิมนะครับ คือเราต้องสร้างตัวละครรวมไปถึงคู่หูของเราที่เป็นปาริโก้นะ หรือเจ้าแมวนั่นเอง แล้วก็ทดสอบเนื้อเรื่องเบื้องต้นนะครับ ถ้าใครยังไม่รู้เนื้อเรื่องเป็นยังไง ไปดูรีวิวเก่าของผมได้เลยนะ ผมมีทำไว้ให้แล้วครับ ส่วนอีกภารกิจหนึ่งนะครับก็คือล่า monster นะ น่าจะมีเจ้าหมีมาให้ล่าเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เพิ่มใจสล็อตกับตัวใหม่ๆมาเนาะ หลังจากที่เราทำภารกิจเรียบร้อยแล้วครับ มันอาจจะมีให้สำรวจเนื้อเรื่องเพิ่มเติม เพื่อไปหาบอสอย่างอื่นอีกนะครับ อย่างรอบที่แล้วอ่ะก็ได้เจอเรดาวด้วยนะ ที่เป็นมังกรสายฟ้าโคตรเท่เลยครับ ก่อนที่เราจะไปทดสอบ beta test กันนะครับ ผมก็มีอะไรมาคุยให้ฟังก่อนแล้วกันนะ เกี่ยวกับที่เราจะต้องไปเจอระบบใหม่ของภาคนี้กันนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยเล่นเนาะ เรามาเตือนกันหน่อยดีกว่า มาเริ่มที่ focus mode กันก่อนเลยดีกว่าครับ ฟีเจอร์ใหม่นี้ผมชอบมากเลยนะบอกตรง เวลาที่เราเปิดแผลมอนนะครับ แล้วเราเข้าสู่ focus mode เราจะเห็นเป็นจุดแดงๆที่มอนนะครับ และเราจะสามารถกดใช้ Focus Strike ได้ จะทำให้ part ของมอนนั้นๆน่ะแตกทันทีเลย และเราก็จะสามารถเก็บ part นั้นๆได้ด้วยครับ แม้กระทั่งตอนที่เราขี่หลังมอนแบบนี้ เราสามารถเปิดแผลมอนได้ด้วยนะครับ แล้วก็ใส่ Focus Strike ไปได้เลย ก็จะทำให้ part ชิ้นส่วนนั้นๆแตกออกทันทีครับ อันนี้ถือว่าเป็นระบบที่เพิ่มเข้ามาแล้วเล่นสนุกขึ้นเยอะเลย ต่อมานะครับเป็นไซเคตหรือสัตว์ขี่ของเรานะ ภาคนี้จะเป็นนกตัวเนี้ยครับ มันมีประโยชน์มากเลยครับ เพราะว่าการที่เราจะกินยา เปลี่ยนอาวุธ รับมีด หรือแม้กระทั่งไล่ monster ครับ เราสามารถเรียกนกกดปุ่มเดียว และให้เขาเดินไปหามอนตัวนั้นๆที่เรากำลังล่าอยู่ได้เลย มันสะดวกมากเลยนะครับ หรือแม้กระทั่งตอนที่เราล้มอยู่ และให้นกมารับตัวเราครับ แล้วเราก็หาเวลากินเลือด อย่างในคลิปนี้เลย เห็นไหมครับ เราไม่ต้องยืนอยู่กับที่หรือ เดินไปกินยาไปแบบ slow motion ช้าๆอย่างที่เราเคยเป็นเนาะตรงเนี้ยมันทำให้เกมดูเล่นแล้วมีสีสันดูมีความสนุกมากยิ่งขึ้นไปอีกครับ ต่อมานะครับ เรื่องการรับภารกิจสำรวจอะ ปกติแล้วเราต้องรับภารกิจจากแผ่นป้าย หรือว่าต้องไปคุยอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อบินไปสำรวจมอนประเภทต่างๆ ถูกไหมเราก็เจอมอนอยู่แล้วแหละ แต่ว่า ในภาคเนี่ยครับถ้าเราเจอบอลที่เป็นประเภทบอส เราตีไปเรื่อยๆครับมันจะมี quest เกิดขึ้นมาแบบนี้เลย แล้วเราก็สามารถล่ามอนตัวนั้นได้เลยนะ ต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของ Pop Up Camp นะ ภาคนี้จะไม่เหมือนภาค World นะครับที่ว่าแค่ไปปลดล็อกแล้วเราก็สามารถวาร์ปลงหรือเราจะไปวาร์ปจุดต่างๆได้เลย อันนี้ทำไม่ได้นะครับ แต่เราตอนสำรวจครับจะเจอวงกลมๆเขียวๆ เราสามารถตั้งแคมป์ได้นะครับ เพื่อเป็นแคมป์ชั่วคราวของเรา โดยภาคเนี่ยด้วยเขาเป็น Open World เนาะ มันเลยกำหนดอยู่ได้แค่ว่าเราจะต้องตั้งแคมป์ได้แค่ 4 จุดแค่นั้นครับ เพราะฉะนั้นตอนที่เราตั้งแคมป์อ่ะ เราก็วางให้มันกระจายหน่อยละกัน เพราะเราก็สามารถวาร์ปหาแคมป์ต่อแคมป์ได้เลยครับ มันเหมาะสำหรับการที่เราจะไปล่ามอนประเภทต่างๆนะ แล้วพอเรามีแคมป์ที่อยู่ใกล้แถวนั้นใช่ไหม เราก็สามารถวาร์ปไปได้เลย และ trick สุดท้ายของผมนะครับ อันนี้ก็สำหรับคนที่เขากลัวแมงมุมนะ เราสามารถปิดแมงมุมได้นะครับ รูปลักษณ์ของมันที่น่ากลัวจะหายไป และจะแสดงกลายเป็นเยลลี่นะครับ โดย การตั้งค่านี่ผมบอกได้เลยว่า เพื่อนผมที่เป็นคนกลัวแมงมุมอ่ะ คือเขาจะกลัวแบบเฮ้ยแค่เห็นในเกมเขาขนลุกไปหมดแล้ว อันนี้สามารถปิดได้เลยนะ สำหรับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยของผมก็มีแค่นี้นะครับ ถ้าใครอยากดูรีวิวเต็มๆที่ผมเคยทำไว้ สามารถเข้าไปดูได้ที่โปรไฟล์ของผมได้เลยนะ และสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยล่ะ แล้วก็ถ้าเสียงคลิปนี้แปลกไปหน่อยต้องขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่าอันนี้ผมอัดจาก iPad โดยตรงเลยนะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนเล่นเกมให้สนุกและอย่าลืมแปรงฟันก่อนเข้านอนสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ บาย